เทศบาลตำบลวิชิต จัดประชุมสภาสมัยประชุมสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิต มีการจัดประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิต สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 4 ประจำปี 2563 โดยมีนายกรีธา โชติวิทย์พิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวิชิต กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และหน่วยงานเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมในการประชุม ภายในการประชุมครั้งนี้ ได้มีการประชุมในญัตติเรื่องพิจารณาอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสม ญัตติเรื่องพิจารณาให้ความเห็นชอบ รับพัสดุและสิทธิในพัสดุ และญัตติเรื่องพิจารณาให้ความเห็นชอบ รับโอนระบบไฟฟ้าส่องสว่าง โครงการหมู่บ้านภูเก็ตวิลล่า 2 ซึ่งทางนายกรีธา โชติวิทย์พิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต ได้รายงานผลการติดตาม และประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลตำบลวิชิต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 โครงการที่ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 พิจารณาจากโครงการตามญัตติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ทั้งสิ้น 287 โครงการ แยกออกเป็นโครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นจำนวน 203 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 70.73 โครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 20 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 6.97 โครงการที่ไม่ได้ดำเนินการจำนวน 64 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 22.30 เทศบาลตำบลวิชิตจัดโครงการฝึกอบรมดับเพลิงเบื้องต้นให้แก่นักเรียนในเขตเทศบาลตำบลวิชิต ประจำปีงบประมาณ 2564 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาที่เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการฝึกอบรมดับเพลิงเบื้องต้นให้แก่นักเรียนในเขตตำบลวิชิต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวิชิต โดยได้รับเกียรติจากนายสมยศวิจักขณาวุฒิรองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายสิริชัย ปนรักษ์รองปลัดเทศบาลตำบลวิชิต รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลวิชิต กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ร่วมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย และครูนักเรียน โรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลวิชิตเข้าร่วม การจัดโครงการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรม มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสาธารณภัยในเบื้องต้น และฝึกซ้อมเพื่อรับมือเหตุอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น อาจเป็นการเตรียมความพร้อม และเพิ่มศักยภาพของคุณครูนักเรียนหรือชุมชน อีกทั้งเพื่อลดภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของรัฐ โดยการเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นในครั้งนี้ มีครูนักเรียน โรงเรียนในเขตตำบลวิชิตเข้าร่วม 4 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนวัดเทพนิมิตร โรงเรียนวิชิตสงคราม โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อ และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต โดยได้รับการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ หัวข้อเรื่องการดับเพลิงเบื้องต้น ทดสอบสมรรถภาพของรถดับเพลิงแบบกระเช้า องค์ประกอบและประเภทของไฟ เรียนรู้เกี่ยวกับก๊าซ LPG เบื้องต้น และเทคนิคการใช้ถังดับเพลิงเคมีเบื้องต้น และฝึกปฏิบัติในการใช้เครื่องดับเพลิง พร้อมสาธิตการจับสัตว์เลื้อยคลาน โดยเจ้าหน้าที่ครูฝึก งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลวิชิต และการให้ความรู้เกี่ยวกับการกู้ชีพกู้ภัยเบื้องต้น โดยเจ้าหน้าที่งานกู้ชีพกู้ภัย เทศบาลตำบลวิชิต เป็นวิทยากรให้ความรู้
พอดีเลยตอบอยู่พอดีเลย
การใช้ถังดับเพลิงนะครับ แล้วก็การ
จำไว้เลย 0765251999 นะครับโทรแล้วไม่ต้องโทรเล่น
กรณีที่ว่า เกิดเหตุ
ไม่ต้องบอกว่าไฟเกิดเหตุไฟไหม้ไฟไหม้อะไรครับไฟไหม้หัวไม่ขีด
ไฟไหม้กระทะ เราจะ
อะไรพวกนี้ไม่ต้องเลย
ใช้วิธีการยังไง
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุเดี๋ยวสายมันไม่ว่าง
ในการ ให้มัน เพลิงสงบนะครับแล้วก็
ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะยุ่งยากบ้านใครเคย
วิธีการ
บ้านใครเคยไฟไหม้บ้าง
ฉีดการใช้วิธีการดับเพลิงด้วยถังเคมี
มีไหม มีไหม ไม่มีนะ
ดับเพลิงด้วยน้ำ
แน่ใจนะ เจ้าที่
นะครับเบื้องต้น
กู้ชีพพร้อมหรือยังครับ
ก็จริงๆวัตถุประสงค์หลักๆก็คืออยากจะให้นักเรียนในเขตเนี่ยครับ
พร้อมแล้วเอารถขึ้นมาได้เลยครับ นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าที่กู้ชีพนะครับแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่อยู่ภายในรถ
ได้
แล้วก็วิธีการโทรแจ้ง
มีความรู้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเนี่ย
นะครับเวลาโทรเนี่ยเบอร์ call center ต่างๆอย่าโทรเล่นนะจ๊ะ
เขามีความรู้เบื้องต้นเนี่ยก็จะ
บางคนชอบโทรเล่นกันจังเลยเพราะไม่เสียเงินแน่
สามารถ ช่วย
199 191 1 669
ระงับ เหตุเมื่อเจอเหตุก่อนที่
อ่ะถามหน่อย
เจ้าที่ดับเพลิงจะไปถึงนะครับจริงๆเบื้องต้นก็
รถพยาบาลเสียงสัญญาณไซเรนดังยังไง
วัตถุประสงค์ก็คือประมาณนี้ครับ
เทศบาลตำบลวิชิต เปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ที่บริเวณถนนเจ้าฟ้าตะวันออก ทางเข้าอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลวิชิต เทศบาลตำบลวิชิต เปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2564 โดยมีนายสมปราด ปราบสงคราม นายอำเภอเมืองภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยนายกรีธา โชติวิทย์พิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลวิชิต หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยกู้ชีพกู้ภัย อาสาสมัครภาคประชาชน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลวิชิต และสื่อมวลชนเข้าร่วม สืบเนื่องจากที่จังหวัดภูเก็ตกำหนดดำเนินการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2563 ในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 รวม 7 วัน โดยมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการความร่วมมือในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน รวมทั้งสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุและภัยพิบัติให้มากที่สุด ภายใต้หัวข้อการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงมีปริมาณการเดินทางทั้งทางบกและทางเรือของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิด ประธาน คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลวิชิต ได้ร่วมกันรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยมีการถือป้ายประชาสัมพันธ์ข้อความ อาทิ ขับรถงดแชท ขับรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เมาไม่ขับ และจงร่วมใจสวมหมวกกันน็อก อีกทั้งยังมีการแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ แผ่นพับ สติกเกอร์ เบอร์โทรสายด่วน แจ้งเหตุฉุกเฉิน และปฏิทินประจำปี 2564 ให้แก่ประชาชนผู้สัญจรบนท้องถนน ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการใช้รถใช้ถนน และเคารพวินัยจราจร เพื่อลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่
ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตและพี่น้องชาวตำบลวิชิตทุกท่านนะครับ ในช่วงของโควิด -19 ที่เป็นการระบาดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการระบาดทั่วประเทศที่มีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากมีผู้ป่วยค่อนข้างจะเยอะมาก ในส่วนของเทศบาลตำบลวิชิตนั้นเรามีมาตรการในเรื่องการป้องกันโควิด -19 ก็คือว่าพยายามรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกจากบ้านต้องสวมแมสทุกท่านมีเจลล้างมือนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเราทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยในส่วนนี้ก็พยายามที่จะคัดกรองและก็ ไม่ว่าจะเป็นตลาดก็มีหนังสือแจ้งให้เจ้าของตลาดในพื้นที่ ดำเนินการคัดกรองผู้ที่มาใช้บริการในตลาดในส่วนของ แคมป์งานต่างด้าวซึ่งในส่วนเทศบาลเองก็ร่วมกับอำเภอร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่จะลงไปในเรื่องของการตรวจคัดกรองนะครับซึ่งในส่วนเทศบาลที่นั้นมีทั้งหมด 25 แคมป์ได้คัดกรองไปเกือบหมดแล้วนะครับในส่วนนี้ก็นำเรียนทางในส่วนอีกด้านหนึ่งในโรงเรียนก็พยายามที่จะรณรงค์แจ้งประชาสัมพันธ์โรงเรียนว่าส่วนใดที่จะต้องการให้ทางเทศบาลเข้าไปพ่นยาหรือทำความสะอาดในส่วนนี้เทศบาลก็พยายามที่จะรณรงค์ดำเนินการลงไปเพื่อที่ต้องการให้โรคโควิด -19 นั้นห่างไกลออกไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เทศบาลร่วมกับจังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการทำตลอดมาเพราะว่าครั้งที่แล้วก็มีการระบาดครั้งหนึ่งเราเทศบาลก็มีการควบคุมกันอยู่แล้วก็ดำเนินการผ่านพ้นไปได้ดีนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงวิชิต All Around กับผมโจ้ครับ วันนี้เราพามาเที่ยวในจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าชื่อดังมากๆเลยนะครับในเขตของตำบลวิชิต นั่นก็คือจุดชมวิวเขาขาดนั่นเอง ซึ่งที่นี่นั้นจะได้ชมวิวแบบพาโนรามาซึ่งจะมีวิวทั้งตัวเมืองภูเก็ตแหลมพันวา และก็อ่าวฉลองนั่นเองครับส่วนจะน่าประทับใจขนาดไหนนั้นตามผมมาเลย บรรยากาศดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปครับว่าที่นี่คือแบบวิวสวยมากๆเลยแบบประทับใจสุดๆคือตรงนี้เราก็จะมองเห็นอ่าวฉลองนะครับ นี่เลยแผนตามเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของคุณผู้ชมตามมาเลยตามมาเลยตรงนี้ จะเป็นวิวของ แหลมพันวาตรงนี้นะครับแหลมพันวา แล้วมุมนู้นก็ยังมีมุมของ โซนของเทศบาลนครที่จะไปต่อที่เกาะสิเลนะครับ และมุมนี้ก็จะเจอบ้านเรือนเป็นโซนที่พักอาศัยโซนตัวเมืองนั่นเอง และนี่นะครับก็คือจุดชมวิวเขาขาดครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดภูเก็ตที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ชมวิวโดยรอบ 360 องศาทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับและในครั้งหน้าช่วงของวิชิตออลอะราวด์ของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปชมไปชิมไปช็อปที่ไหนในเขตของตำบลวิชิตนั้นอย่าลืมติดตามผ่านทางแฟนเพจของเทศบาลตำบลวิชิตรวมถึงแฟนเพจของภูเก็ตไทม์ด้วยนะครับและในช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ